เปิดคำทำนายหมอปลาย โอมิครอนรอบนี้จะรอดไหม หมอปลายพรายกระซิบ เปิดคำทำนาย เตือนเชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่ พร้อมใบ้ประเทศ วันที่ 7 มกราคม Facebook แฟนเพจวู้ดดี้พิธีกรดัง ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดังก่อนหน้านี้ เคยทำนายเรื่องโควิด-19 มาแล้ว โดยหมอปลายพรายกระซิบทำนายว่าสำหรับปีนี้โอมิครอนค่อนข้างหนัก น่าจะยาว ไปถึงมีนาคม ถึงเมษายน แต่ไม่ถึงกับมีคนเสียชีวิตมากนัก ไม่น่ากลัวเหมือนในหนัง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยใกล้เคียงกับสิ่งที่เคยทำนายไปก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่คนเห็นนู้น มีคนเสียชีวิตมากกว่าตอนนี้ อาจเป็นเพราะตอนนี้คนยังไม่ฉีดวัคซีนเยอะหรือเปล่า ส่วนเรื่องที่หลายคนเกิดความสับสนว่าต้องติดกันทั้งประเทศ จะได้มีภูมินะเหรอ หมอปลายระบุว่าคำว่าติดกันทั้งประเทศ ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันอาจจะเป็นอาการแฝงหรือหลบข้างในมากกว่า บางคนภูมิดีจะไม่แสดงอาการ แต่ขนาดจะติดแล้วไปเข้าที่ศูนย์พักรับรองหรือศูนย์กักกันก่อนหน้านี้ คงไม่แรงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเชื้อที่เข้ามาเป็นโอมิครอนตัวเดียว ยังสู้ไหวนะ แต่ถ้าเป็นโอมิครอนบวกกับสายพันธุ์อื่นที่มาจากเอเชียผสมกัน ตัวนี้น่าจะอันตรายสำหรับการกลายพันธุ์ครั้งต่อไป ตัวนี้จะผสมที่เกี่ยวกับไข้หวัดเชื้อราของหมักหมมที่ไม่สะอาด อาทิสัตว์เลี้ยงขยะเชื้อโรค ตัวนี้ถ้าเข้าไทยจะอันตราย เป็นลักษณะเป็นแผลผุพองที่รักษาหายาก แต่สิ่งที่เห็นคือจะเกิดประมาณปลายมกราคมเป็นต้นไป โรคที่เข้ามาเนี่ย คนจะคิดว่าปากท้องเนี่ยสำคัญที่สุด แต่ถ้าถามว่าโอมิครอนอยู่ยาวไหม คือจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆ เพียงแต่เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนสายพันธุ์ อย่างไรก็ตามเดือนมกราเนี้ยแพร่กันสุดชีวิตแน่นอน แต่คงไม่กล้าปิดประเทศอีก Work from home น่าจะยาวไปอีก ส่วนเรื่องค้าขายในประเทศยังอยู่ได้ ยังไม่เดือดร้อนถึงขนาด 2 ปีที่แล้ว ส่วนที่มีคุณหมอท่านหนึ่งออกมาบอกว่าคนไทยจะติดโควิดทุกคน หมอปลายบอกว่าการฉีดวัคซีนเข้าไป คือเรามีเชื้ออยู่แล้วทุกคน เพียงแต่มันจะปะทุมากน้อยแค่ไหน คำว่าติดทุกคนไหม ไม่ถึงทุกคน แต่ประมาณ 70-80% ด้านจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยกว่าก่อนหน้านี้ ตัวเลขที่มีผู้ติดเชื้อน่าจะเพิ่มมากกว่านี้ ตอนนี้ควรเป็นหลักแสนได้แล้ว แต่สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นเรื่องปากท้อง และก็เรื่องที่ import นักท่องเที่ยว ที่บอกว่าจะกลายพันธุ์อีกรอบช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยน่ากลัวที่สุด เชื้อพันธุ์ใหม่น่าจะเกิดเป็นแค่ท้องถิ่นแถบเอเชีย เป็นประเทศที่มีประชากรรองจากจีนเยอะมาก ประเทศนั้น พูดได้คำเดียวว่าเครียด ส่วนเรื่องวัคซีนหมอปลายบอกว่าบางคนอาจจะต้อง4 เข็ม ต่อไปต้องมีวัคซีนใหม่เข้ามา แต่เรื่องล่าหลังเนี่ย เพราะเราฉีดวัคซีนใหม่ไม่ทัน เพราะมันต้องกลายพันธุ์แล้ว วัคซีนตัวใหม่จะแก้ตัวใหม่ก็แก้กันเป็นตัวๆไป สำหรับสถานการณ์ ในประเทศ หมอปลายบอกว่าอยู่ดีๆก็แวบเรื่องไฟไหม้ขึ้นมา โดยบอกให้ระวังการเกิดไฟไหม้ในสถานที่กระจุกและแหล่งชุมชน ในช่วงมีนาน่าจะเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ และอยากเตือนช่วงกุมภาพันธ์ คนจะรีบร้อนเรื่องปากท้อง แต่ยิ่งรีบร้อนก็จะยิ่งไม่รอด เกิดการปะทะ โดยภายในจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ทำให้ประชาชนรับไม่ได้ ส่วนการเลือกตั้งผู้ว่ากทม หมอปลายบอกว่า เห็นว่าคนผิวเข้มได้ เป็นคนมีประสบการณ์ วัยทำงานอายุประมาณ 40-50 ปี ขณะที่การเลือกตั้งระดับประเทศ ปีนี้ยังไม่เห็นว่ามีการเลือกตั้ง ทั้งนี้หมอปลายฝากทิ้งท้ายไว้ว่าเรื่องเที่ยว ยังไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่เรื่องปากท้องทำมาหากินกันก่อน ดูแลร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ หลีกเลี่ยงสถานที่คนจำนวนมาก รวมถึงการเดินทางออกนอกประเทศถ้าไม่จำเป็น และอย่าเพิ่ง import นักท่องเที่ยว เครื่องเทศมาอาจจะเจองานใหญ่สู้ไม่ไหว แม้ว่าประเทศไทยการแพทย์จะแข็งแรงก็จริง แต่ว่ายังไงก็ไม่ทันกับโรคที่เกิดขึ้น นี่ก็เป็นคำทำนายทั้งหมดของหมอปลายพรายกระซิบนะคะ ยังไงที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องดูแลตัวเองเวลาไปข้างนอก ดูแลตลอดเวลาด้วย ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ